ขอยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะคะเข้าสู่เวทีเสวนา ค่ะเชิงวิชาการอย่างเป็นทางการนะคะ ท่านคงรับทราบข่าวคราวเรื่องราวนะคะสถานการณ์ในปัจจุบันนี้13 ชีวิต ค่ะทีมหมูป่านะคะเขาก็ออกมาจากถ้ำพบแสงสว่างแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วพระพุทธศาสนาของเราล่ะนะคะใครจะเป็นผู้จะเป็นวีรบุรุษมากอบกู้นะคะที่สำคัญนะคะเคยมีคำกล่าวของคนโบราณว่าไว้ว่าการเดินทางไกลหมื่นลี้ไม่เท่ากับได้พบบัณฑิตเพียง1 ชั่วโมงค่ะวันนี้นะคะองค์ปาฐกที่ทุกท่านจะได้รับฟังจากท่านนะคะท่านถือว่าเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ของแผ่นดินไทยก็ว่าได้เพราะท่านได้บรรพชาตั้งแต่ยังเยาว์วัยค่ะเล่าเรียนในทางธรรมแล้วก็จบถึงขั้นสูงสุดนะคะคือเปรียญธรรม9ประโยคจากวัดมหาธาตุวรวิหารราชบุรีนะคะหลังจากลาสิกขาแล้วท่านก็ได้รับราชการค่ะตำแหน่งสุดท้ายของท่านคือผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือค่ะท่านยังเป็นผู้ที่มีผลงานด้านการประพันธ์และงานวิชาการด้านพระพุทธศาสนามากมายค่ะ กล่าวไว้ไม่หมดเลยค่ะจะขอยกเพียงเฉพาะงานที่โดดเด่นเท่านั้นนะคะอย่างอาทิเช่นกาบเหเรือเฉลิมพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบนะคะวันที่5ธันวาคมปีพ.ศ. 2542 กาบเหเรือเอเปกนะคะในพระราชพิธีกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคค่ะในโอกาสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมผู้นำเอเปกนะคะในปีพุทธศักราช 2546 ค่ะและยังเป็นผู้ประพันธ์กาบเหเรือฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนะคะ ปราชญ์ของแผ่นดินแล้วก็ได้สร้าง ค่ะ ผลงานไว้มากมายนะคะ ก็ทุกคนได้มองเห็นนะคะท่านเลยได้รับรางวัลมากมายเช่นกันนะคะขอยกเป็นลำดับที่สำคัญคือรางวัลพุทธคุณูปการประเภทกาญจนเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาด้วยความตั้งใจ ทุ่มเทเสียสละและอุทิศชีวิตเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและปกป้องพระพุทธศาสนาจากคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะได้โปรดร่วมกันตบมือเป็นเกียรติแก่นาวาเอกทองย้อยแสงสินชัยค่ะองค์ปาฐกของเราในวันนี้ค่ะ
นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ อย่างสูง ท่านสาธุชนที่เคารพครับ ผม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มายืนตรงนี้แล้วก็มาพูดเรื่องที่อยากพูด ผมอยากพูด หลายเรื่องนะฮะ แต่ก็มีผู้บอกว่าบางเรื่องอย่าพูด อันนี้ก็เป็นไปตามมาตรฐานของสังคมไทย เรารู้หลายๆเรื่องแต่เราพูดได้เป็นบางเรื่อง ก็เป็นเรื่องธรรมดา ท่านอาจจะฟังประวัติของผมมาจากผู้แนะนำนะฮะแต่ท่านไม่ได้บอกว่า ข้อสำคัญผมเป็นลูกชาวนา แล้วก็ไม่ใช่ชาวนาชั้นธรรมดาเป็นชาวนาชั้นสี่ คือชั้นที่ไม่มีนาเป็นของตัวเอง แล้วก็จะเป็นคนส่วนใหญ่ของสังคมไทยที่ได้โอกาสทางการศึกษา ผมมีโอกาสเรียน ตามระบบการศึกษาของรัฐบาลเพียงแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี แล้วก็หมดโอกาสแค่นั้นซึ่งก็เป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ของสังคมไทย และคาดว่าจะเหมือนส่วนใหญ่ของพระเดชพระคุณที่มานั่งอยู่ในที่นี้ คือเป็นคนที่ไม่มีโอกาสทางการศึกษา แล้วถามว่าทำไมมาเป็นนาวาเอกทองย้อยผู้ในการกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศาสตร์ทหารเรือเป็นคนแต่งกาเพเรือเป็นคนเขียนหนังสือ ไปมาเป็นได้อย่างไร คำตอบที่สั้นที่สุดตรงที่สุดก็คือเพราะพระพุทธศาสนา ถ้าวัดไม่มีพุทธศาสนาไม่มี แล้วก็การศึกษาในระบบของสงฆ์ไม่มี ผมก็ไม่มีโอกาสเหมือนกับหลายท่านที่จะไม่มีโอกาสเหมือนกัน ถามว่า รัฐบาลรับผิดชอบพวกเราแค่ไหนพวกเราคือพวกที่ไม่มีโอกาสเนี่ยนะ เอาก็ต่างคนต่างไปสิตัวใครตัวกูนะฮะใครมี ลู่ทางทางไหนได้ก็ไป แต่คนส่วนใหญ่ก็จะไม่มีลู่ทางคนส่วนใหญ่ก็จะไม่มีลู่ทาง นะฮะ ผมบวชเณรเมื่ออายุ16ถอยไปผมเป็นเด็กวัดตั้งแต่อายุ8ขวบ บวชเณรตั้งแต่อายุ16เป็นเณรอยู่4ปีเป็นพระอยู่10ปี ชีวิตในรั้ววัดตีโซ่20ปี ผมดีใจที่ผมเป็นทุกสถานะที่อยู่ในวัดเป็นตั้งแต่เด็กวัด เป็นสามเณร เป็นพระ ชีวิตทั้งชีวิต อยู่กับพระพุทธศาสนา แต่พระเดชพระคุณท่านสาธุชนที่เคารพครับทำไมเราต้องมาพูดเรื่องปัญหาของพุทธศาสนาในเมื่อชีวิตทั้งชีวิตของเราอยู่กับพระพุทธศาสนามันเกิดอะไรขึ้น เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะฮะ มันใหญ่จนกระทั่งเราลืมไปว่ามันมาอย่างไง คืออย่างนี้ครับผมอยากจะบอกว่า เราเกิดมาแล้วก็เห็นพุทธศาสนาแล้ว คนรุ่นนี้นะรุ่นเราเนี่ย แล้วถ้าคนรุ่นพศนี้เกิดมาก็จะเห็นพระพุทธศาสนาในสภาพที่กำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้ แต่คนรุ่นกับผมนี่โชคดี ทุกคนจะมีรุ่นอยู่สองรุ่นในชีวิตของตัวคือจะอยู่ในสังคมเก่ารุ่นหนึ่งช่วงหนึ่งแล้วก็จะมาอยู่ในสังคมใหม่ บางทีอาจจะได้ต่อไปในสังคมในอนาคตด้วยอีกช่วงหนึ่ง แต่ทุกคนอาจจะมีสังคมเก่ากับสังคมใหม่คือจะเห็นแบบเก่าก็ทำมันอย่างนี้และแบบใหม่ที่ตัวกำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ สมัยที่กับผมเห็นพระพุทธศาสนาเมื่อผมอายุ8 ขวบนั่นคือพ.ศ. 2496 ซึ่งหลายท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ยังไม่ได้เกิด เพราะนั้นก็จะเห็นความประพฤติความเป็นไปความเป็นมาความเป็นอยู่ของพุทธศาสนาตั้งแต่ยุคนั้น และยุคก่อนนั้นขึ้นไปจากคำบอกเล่าของผู้หลักผู้ใหญ่ในยุคนั้น ขอให้เรามาปูพื้นกันนิดหนึ่งว่าปัญหาที่เราต้องมาพูดกันวันนี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไร ขอถอยไปจนถึงพุทธกาลเลยครับเมื่อก่อนพุทธศาสนาก็ไม่มี มีเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้แล้วก็ประกาศพุทธศาสนา นะฮะ มีคนเห็นด้วย แล้วก็ออกมาประพฤติปฏิบัติ ถ้าศึกษาดูในคัมภีร์เราจะพบประโยคหนึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่อาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้เคยฟังมานั่นคือ ผู้ที่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะมีความคิดว่า ฆราวาสเป็นที่คับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี การที่จะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ดุจสังขัดนั้นเป็นการกระทำที่ได้โดยยากถ้ากระไรเราพึงออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีเรือน นี่จะเป็นประโยคที่ปรากฏมากเลยในพระไตรปิฎก หมายความว่ายังไงหมายความว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพุทธศาสนานั้นแล้วก็มีคนได้ฟัง ก็จะมีความประสงค์ที่อยากจะประพฤติตาม แล้วก็เลยบอกว่าการอยู่เป็นฆราวาสนั้นยากที่จะประพฤติตามได้จึงออกบวช สถาบันสงฆ์เกิดขึ้นมาจากจุดนี้ครับจุดที่มีคน ต้องการจะประพฤติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วออกบวชมนุษย์เราไม่ได้เป็นนักบวชมาตั้งแต่เกิด ใครไม่มีใครเกิดมาก็เป็นพระเป็นเณรเลย มาเป็นที่หลังทั้งสิ้น ด้วยเหตุผลอะไรล่ะครับด้วยเหตุผลที่ว่าฆราวาสเป็นที่คับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีการจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ดุจสังขัด ทำได้โดยยากเพราะคิดอย่างนี้จึงมีคณะสงฆ์เกิดขึ้นจึงมีคนออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่มีเรือน มีวิถีชีวิตแตกต่างจากผู้ที่อยู่ครองเรือน จับจุดนี้ให้ดีนะครับจุดนี้เลยเป็นจุดเปลี่ยน ที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็น เพราะว่าเกิดมาก็เห็นพระแล้ว นะครับเกิดมาก็เห็นพระตื่นเช้าก็มาเห็นพระออกบิณฑบาต เห็นวัดเห็นช่อฟ้าบริการหลังคาโบสถ์เห็นเจดีย์ เห็นอะไรหมดแล้วแต่ว่าลืมมองถอยไปว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ถ้าศึกษาการเผยแผ่พุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเห็นได้ว่า พระองค์มียุทธศาสตร์ยุทธวิธีไม่ใช่สักแต่ว่ามีธรรมะอย่างเดียวก็เอาไปเผยแพร่ได้ ศึกษาดูจะเห็นว่ากลุ่มแรกที่ฟังธรรมคือกลุ่มบุคคลที่พร้อมแล้วที่จะรับการถ่ายทอดคือเบญจวัคคีย์ ศึกษาต่อมาจะเห็นว่า คำสอน กองทัพธรรมครั้งแรกมีกำลังพลเพียงแค่60รวมทั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยก็61คนนี้เท่านั้นที่ออกไปเผยแพร่พุทธศาสนา จนกระทั่งมาถึงเมืองไทยก็เกิดจากคน61นี้ นะฮะ ทีนี้ เมื่อมี ชีวิตสองแบบคือชีวิตแบบชาวบ้านกับชีวิต แบบนักบวชเกิด นะฮะ ปัญหาก็จะ ตามมาอีกว่า ความแตกต่างเนี่ย จะดูกันที่ไหนนะฮะ ความแตกต่างนี้ก็ดูกันที่วิถีชีวิตซึ่งต่างกัน นะฮะ วิถีชีวิตที่ต่างกันนี้เองล่ะครับที่จะเป็น จุดเปลี่ยนหรือจุดบอกเราว่าใครควรจะทำอะไรหรือควรจะทำยังไงนะฮะ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศศาสนาทีแรกกับบุคคล5คนแล้วก็บุคคลทั้ง5คนนี้ก็พร้อมที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตจากชาวบ้านมาเป็น
ไมค์เข้าใกล้อีกนิดนึงครับเสียงมันเบา
ครับ คนแก่ก็อย่างเงี้ยนะมีคนกระซิบว่าเอาไมค์เข้าใกล้อีกนิด ผมกลัวมันจะกินผม นะ เมื่อมีกำลังพลพร้อมทั้ง60คนแล้วเนี่ยถือว่าเป็นกำลังพลรุ่นแรกของพุทธศาสนาเนี่ย พื้นที่อยู่ที่ไหนพื้นที่ปฏิบัติการอยู่ที่ไหนสนามรบอยู่ที่ไหนครับ จุดแรกถ้าเราศึกษาพุทธประวัติก็จะเห็นว่าเมืองที่พระเจ้าทรงประกาศพุทธศาสนาคือเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งในยุคพุทธกาลที่เต็มไปด้วยลัทธิศาสนา เห็นไหมครับว่าการเลือกพื้นที่เนี่ยสำคัญ คือหมายความว่าถ้าเอาชนะที่มคธได้แล้วก็ สุดยอดแล้ว นะครับ แล้วก็ เป้าหมายแรกที่พระองค์เสด็จด้วยพระองค์เองก็คือชฎิลสามพี่น้อง ซึ่งเป็นคนและเป็นลัทธิที่กลุ่มคนในเมืองราชคฤห์นับถือมาก เห็นไหมครับว่าวิธีการที่จะประสิทธิ์ที่จะประกาศพุทธศาสนานั้นไม่ใช่สักแต่ว่าทำ พระองค์ทรงวางแผนเอาชนะ หัวใจของคน ราชคฤห์ก่อน เมื่อชฎิลสามพี่น้องยอมรับเป็นสาวกแล้ว งานมันก็ง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่หมดเพียงแค่เอาแค่หัวใจของชาวมคธให้ได้แต่ต้องเอาพลังขุมอำนาจให้ได้ด้วยนั่นคือประกาศให้พระเจ้าพิมพิสาร ทรงยอมรับนับถือพุทธศาสนา จนกระทั่งถวายเวฬุวัน เป็นสังฆารามแห่งแรกในพุทธศาสนาท่านลองคิดดูสิครับคิดดูนะคิดดูอีกมุมหนึ่ง ชฎิลสามพี่น้องก็ไม่เลื่อมใสพระเจ้าพิมพิสารก็ไม่เลื่อมใส พอเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาในเมืองราชคฤห์มีคำสั่งบอกว่าอย่าให้คนคนนี้เข้ามาในเมืองฉัน อะไรจะเกิดขึ้นครับ ก็ประกาศอะไรไม่ได้เลยในเมื่อคนอยู่ในสังคมสังคมต้องมีผู้นำเป็นระบบมนุษย์เป็นสัตว์สังคมต้องอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นนี่คือข้อเท็จจริงที่เราจะต้องนึกนะครับว่าพุทธศาสนาอยู่ได้ด้วยเจ้าของพื้นที่เลื่อมใสศรัทธาที่เรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ผู้ครองอำนาจรัฐมีสัมมาทิฏฐิก่อน ลองคิดดูถ้าพระเจ้าพิมพิสารไม่มีสัมมาทิฏฐิเวฬุวันก็ไม่เกิด การประกาศศาสนาที่เมืองราชคฤห์ก็เป็นไปไม่ได้ถ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งเมือง โกแคว้นโกศลไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็สร้างเชตวันไม่ได้ ถ้าเกิดมีกฎหมายของรัฐห้ามว่าห้ามสร้าง ก็สร้างไม่ได้ เห็นไหมครับเนี่ยจุดนี้ที่เรา ลืม เพราะอะไรเราจึงลืมเพราะว่าในเมืองไทยเกิดมาเราก็เห็นวัดพระออกบิณฑบาต พระสวดมนต์พระทำอะไรก็ได้ชาวบ้านยกมือสมัยผมเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดหนองกระทุ่มถูกสอนมาตั้งแต่เป็นเด็กเจอพระต้องนั่งลง กำลังเล่นอยู่ในสนามนะครับ พระเดินผ่านนักเรียนทุกคนต้องคุกเข่าลงกับพื้น นะครับกับพื้นดินนี่แหละคุกเข่า เด็กผู้หญิงก็ต้องนั่งคุกเข่าประนมมือ พระผ่านไปแล้วจึงเล่นต่อ ชาวบ้านรุ่นผมเป็นเด็ก เดินไปตามถนนหนทางเจอพระสวนมาจะนั่งลงกับพื้น ถ้าหาบของอยู่ก็จะปรงหาบลงจะสวมงอบรู้จักไหมครับงอบงอบนะฮะ สวมงอบอยู่ก็จะถอดงอบออกนั่งลง ยกมือประนมจนฝ่าพระจะผ่านไปจึงสวมงอบหาบต่อ ประพฤติกันอย่างนี้ทุกคนขีดเส้นใต้คำว่าทุกคนนะฮะ ไม่มีมนุษย์คนไหนในสังคมไทยโดยเฉพาะสังคมชนบทที่เจอพระแล้วจะมายืนทื่อหรือเดินใส่พระเหมือนทุกวันนี้ ไม่มี ผมแต่งงานเมื่ออายุ30 อายุ30นี่ผมพศเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะจำไม่ได้ ก็สังคมก็ค่อนข้างจะเก่า เก่ากับใหม่มาเจอกันเนี่ยนะผมแต่งงานที่อยุธยาญาติผู้ใหญ่จากอยุธยามาราชบุรี นะฮะ ตอนเช้าก็พาท่านไปตลาดราชบุรีเดินจากบ้านไปเข้ากรอก พระเดินสวนมาเชื่อไหมครับผู้ใหญ่เมื่อผมอายุ30ตอนนี้ผมอายุ73ผู้ใหญ่เมื่อผมอายุ30จากจังหวัดอยุธยาเจอพระสวนมาท่านนั่งลงครับ นั่งลงกับพื้น แล้วก็ยกมือไหว้พระที่สวนมา โอ้ มันไม่ใช่เฉพาะที่ราชบุรีอยุธยาเขาก็ทำที่ไหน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 ก็ทำคนอายุรุ่นนั้นวัยนั้นเขายังทำกันเลย แล้วมาถึงพ.ศ. 2561เนี่ย ไปดูนะครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าเดินออกไปนะฮะ มีแม่งที่ไหนบ้างหลีกทางให้พระครับขอประทานโทษผมเป็นนักเลงปากท่อนะครับอาจจะพูดคำหยาบ มีคนที่ไหน หลีกทางให้พระ เห็นก็ตาเลยนะครับพระเดินสวนไปเนี่ย เขาเดินมาทางฟุตบาทเรียงหน้ากันมา3ตัว3คนนะฮะพระต้องเดินลงข้างล่างเนี่ยมันสะท้อนใจมากๆเลยมนุษย์ มานึกถึงผู้ใหญ่จากอยุธยามาเห็นพระเดินสวนมาแล้วท่านนั่งลงกับพื้นผู้หญิงนะนั่งลงกับพื้นนะโอ้โหเป็นภาพเปรียบที่ เอ๊ะทำไมช่วงเวลาแค่นี้ช่วงอายุคนเราเนี่ยทำไมมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ใช่ไหมครับ ไม่ต้องพูดถึงว่าจะย้อนหลังไปหาว่า สถานการณ์พระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาลนั้นเป็นยังไงคนเขาเป็นยังไงกันฮะ เอาแค่ในเมืองไทยที่เราเกิดมาก็เห็นพระเห็นวัดแล้วแล้วเราก็ประพฤติต่อพระกับพระอย่างเนี้ย แล้วมานึกถึงพศนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ผมสรุปได้ โดยไม่คิดว่าไม่ผิด เหตุใหญ่ที่ทำให้เกิดสภาพ ต่างเช่นนี้ก็คือการขาดการถ่ายทอด ไม่ต้องสงสัย เพราะ ขาดการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จึงทำให้ช่วงว่างมันเกิดขึ้น มีใครบ้างที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นถ้าไม่ใช่คนโบราณจริงๆ โบราณไม่มีโรงเรียนเหมือนสมัยนี้แต่เขาถ่ายทอดจากครอบครัว รุ่นสู่รุ่น เด็กสมัยผม นั่งกินข้าวกับพื้นนะฮะ นั่งขัดสมาธิ จะถูกผู้ใหญ่ดุ เหตุผลที่ผู้ใหญ่ดุขำคนสมัยนี้ฟังแล้วจะขำมึงยังไม่ได้บวชนั่งขัดสมาธิไม่ได้ โอ้ แล้วก็เห็นจริงๆด้วยนะผมก็โดนมากับตัว นั่งขัดสมาธิปุ๊บเฮ้ยผมยังไม่ได้บวช เราก็ยอมรับเรายังไม่ได้บวชจะไปเที่ยวนั่งแบบนี้ไม่ได้ เขาสอนกันมาในบ้านแล้วก็ทุกคนก็จะรู้หมดว่าอ๋อยังไม่ได้บวชอย่าไปนั่งขัดสมาธิต้องนั่งพับเพียบแต่บวชแล้วนี่ทุกคนยอมรับว่าเป็นบัณฑิต บัณฑิตคือผู้ที่บวชแล้วนะฮะ แล้วคนวิการศึกษาทางโลกก็เอาคำว่าบัณฑิตนี่มาใช้ที่จริงเราเรียกคนที่บวชแล้วแล้วลาสิกขาออกไปเนี่ยว่าบัณฑิตเราเรียกกันมาก่อนเรียกกันมานาน นะเรียกกันว่าบัณฑิต เขียนด้วยบอใบไม้หันกาศนอนเนนทองบุญโทตรีตอเต่า เขียนอย่างนี้ทองบุญโทคนไทยทั่วไปที่การศึกษายังไม่ชัดเจนนักอ่านว่าบัณฑิต ผมก็เคยอ่านว่าบัณฑิต บัณฑิตเนี่ยอ่านว่าบัณฑิตครับทางบ้านผมอ่านบัณฑิตกันหมดแหละนะแล้วหลักของภาษาไทยก็จะกร่อนลงไปนะบันก็จะหายไปก็เหลือแต่ทิศ ก็จะเรียกบัณฑิตว่าทิศ แล้วก็จะเรียกกันติดปากว่าทิศ จะเรียกคนที่สึกจากพระไปว่าทิศ ผมไปบ้านเทไรพี่สาวเรียกไอ้ทิศย้อย เรียกอย่างนี้เต็มปากเต็มคำไอ้ทิศย้อย แม้ขนาดนี้ครับถ้าไปแต่ครับไปเจอผู้ใหญ่อ้าวทิศย้อย ก็คือผู้ที่บวชแล้วเนี่ยเป็นบัณฑิตนะฮะเป็นบัณฑิต เขาจึง เรียกว่าบัณฑิตคำว่าทิศเนี่ยออกมาจากคำว่าบัณฑิตนะฮะ อันนี้คือการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่น บวชแล้วก็จะได้รับการยอมรับนับถือค่านิยมสมัยผมเป็นหนุ่ม สมัยผมอายุรุ่นนี้เราร่วมสมัยกันเนี่ยนะครับค่านิยมสมัยผมเป็นหนุ่มนั้นผู้ชายคนไหนยังไม่บวชนั่นถือว่าล้มเหลวในชีวิตจะไม่มีใครคบ แล้วก็เห็นก็จริงๆเลยครับมีอยู่ไม่มากมีอยู่คนหนึ่งทางบ้านผมนะมันไม่บวชด้วยเหตุอะไรก็ไม่ทราบเป็นคนหมาหัวเน่าในบ้านเลยครับ เขารู้กันหมดทั้งหมู่บ้านไอ้นี่มันไม่ได้บวช ไม่มีใครคบ ซึ่งมาพูดให้คนรุ่นนี้ฟังโอ้ขำมันจะอะไรขนาดนั้นนะฮะเวลานี้คนไม่บวชนี่ไม่มีความหมายอะไรว่าจะคบหรือไม่คบนะฮะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้มีบทบาทอะไรทั้งสิ้น มันทำให้มันขาดช่วงในเมื่อคนรุ่นผมสมัยผมเป็นเด็กคนไม่บวชเขายังรังเกียจถึงก็มีคำพูดไปขอลูกสาวบ้านใครเขาก็ไม่ให้แล้วนี่เป็นเรื่องจริง ลูกชายท่านไม่ได้บวชอย่าไปขอลูกสาวบ้านใครเขาจะไม่ให้ให้ก็ด้วยความรังเกียจมาก นอกจากนั้น เขาไม่ได้ดูแค่บวชแล้วนะไม่ได้ดูแค่บวชแล้วดีอย่าง ดูไปทั้งกระทั่งเวลาบวช ในเวลาบวชมีคำพูดสมัยพระรุ่นผมนะครับ ขอประทานโทษนะขี้เต็มฐานเจ็ดตำนานไม่จบคบไม่ได้ หมายความว่ายังไงครับ หนังสือสวดมนต์เล่มหนึ่งที่เรียกว่าเจ็ดตำนานพิมพ์โดยลุงพิมพ์เลี่ยงเชียงเลี่ยงเชียงจงเจริญนี่แหละครับ เวลานี้เปลี่ยนมาเป็นเลี่ยงเชียงเพียรเพื่อพุทธศาสตร์อะไรเนี่ยนะ เมื่อก่อนเรียกเจ็ดตำนาน พระทุกองค์ที่บวชแล้วต้องจบเจ็ดตำนานท่องเจ็ดตำนานจบ จึงจะถือว่าประสบความสำเร็จในการบวช องค์ไหนเจ็ดตำนานไม่จบคบไม่ได้ แล้วมีคำดูถูกว่าขี้เต็มฐานเจ็ดตำนานไม่จบนี่คบไม่ได้ มันบอกถึงอะไรครับบอกถึงความเขาดูไปถึงก็ไม่ใช่สักแต่ว่าบวชอย่างเดียวบวชแล้วดูด้วยว่าขยันแค่ไหน นะ จะจำนานจบไหม พระรุ่นกับผม ลงทำวัดสวดมนต์ ไปตัวเปล่าครับ องค์ไหนที่บวชใหม่ ยังท่องไม่ได้แอบเอาเจ็ดตำนานไปต้องไปนั่งหลังๆครับ ไปนั่งข้างหน้าเปิดให้คนที่นั่งข้างหลังเห็นไม่ได้ โดยเฉพาะเปิดให้หลวงพ่อเห็นไม่ได้เลย สวดมนต์ต้องสวดด้วยปากเปล่าเพราะท่องจำได้ไม่มีใครถือหนังสือสวดมนต์เข้าไปในโบสถ์ ไม่มีใครถือหนังสือสวดมนต์ลงศาลาเพื่อทำวัดสวดมนต์เหมือนสมัยนี้ สมัยก่อนใครถือหนังสือสวดมนต์เข้าไปด้วยถือว่าขี้เกียจ ท่องไม่ได้ สมัยนี้ใครถือหนังสือสวดมนต์เข้าไปด้วยถือว่าเก่งถือว่าดีถือว่าขยัน โอ้ย ทำไมค่านิยมมันกลับไปได้ยังไงครับ ในช่วงอายุของผมเองในช่วงอายุของเราช่วงอายุคนเดียว เกิดขึ้นเพราะขาดการถ่ายทอด ชัดเจน เพราะเราไม่ได้ถ่ายทอดค่านิยมนี้ไว้ ใช่ไหมครับ ผมมีคำทำนายส่วนตัวนะ ว่าต่อไปวัดต่างๆเนี่ยครับ จะทำหนังสือสวดมนต์อัดพลาสติกเป็นแผ่น เช่นมงคลสูตรก็แผ่นหนึ่งธรรมจักรก็แผ่นหนึ่งชินบัญชรก็แผ่นหนึ่งวางไว้ ตามศาลาที่คนจะมาไหว้พระใครต้องการจะสวดชินบัญชรก็หยิบเอาแผ่นชินบัญชรมาอ่าน อ่านจบก็ไปเก็บแล้วก็คิดว่าตัวได้สวดมนต์แล้ว ใครอยากสวดธรรมจักรก็เอาแผ่นธรรมจักรมาอ่านอ่านจบก็ไปเก็บแล้วก็บอกว่าฉันได้ไปสวดธรรมจักรมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลานี้เริ่มเป็นแล้ว ก็ผมไปเที่ยวอินเดียมาเมื่อปีที่แล้ว มีผู้ออกทุนให้ ไปที่วัดนู้นวัดนี้ไปคณะของเราไปวัดไหนวัดไทยที่อินเดียก็จะไปทอดพระป่าวัดสุดท้ายคือวัดเชตวัน พระเดชพระคุณที่นั่นให้ศีลด้วยวิธีที่ดีมากๆเลยครับท่านบอกว่าพอเราอาราธนาศีลเสร็จมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนถายะ ท่านก็บอกว่าวันนี้จะให้ศีลแบบเก่า ให้ศีลแบบเก่าคือให้ผู้ขอศีลเป็นผู้ว่าศีลเอง นี่คือการรับศีลแบบเดิมครับ คนที่ถือศีลสมัยเก่าจริงๆอ่ะเขาศึกษาหมดเลยว่าศีลคืออะไรปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิแปลว่าอะไรข้าพเจ้ามีเจตนางดเว้นสิกขาบทข้อว่าในการยังชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงทุกข้อเขาจะรู้เขาจะเข้าใจเขาจะพูดได้เขา จะบอกตัวเขาเองได้ว่าเขาจะทำอะไร แล้วจึงไปบอกพระว่า ข้าพเจ้ามีเจตนาจะสมาทานศีลอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพื่อให้พระเป็นพยาน สมัยก่อนแบบนั้นนะครับจะทำอะไรนะให้พระเป็นพยาน ก็ไปบอกพระก็จะว่าเจตนาของตัวนี้ให้พระฟัง ว่าพระคุณเจ้าที่เคารพข้าพเจ้าจะขอปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิจบเป็นข้อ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 ไป พระฟังจบแล้วก็อนุโมทนา สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติสมาธิลังวิตุก็คือพระก็บอกโอ้ดีแล้วโยมนะโยมปฏิบัติศีลอย่างเงี้ยก็ครับผมกลัวมันจะกินผม ท่านบอกไมโครโฟนที่ นั่นคือผู้ขอศีลไปบอกพระให้เป็นพยานแล้วตัวเองว่าศีลด้วยตัวเองแต่ปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับ ปัจจุบันนี้ ผู้ขอศีลกล่าวคำขอศีลแล้วต้องให้พระว่านำเราจึงเรียกว่าพระให้ศีล นะฮะ ซึ่งมันไม่เหมือนก่อน มีปัญหาเรื่องไมโครโฟนนะครับ ครับผมขอบพระคุณครับ เวลานี้กลายเป็นว่าเวลาโยมจะถือศีลเนี่ยต้องให้พระว่านำทั้งที่เดิมจริงๆโยมเป็นคนว่าเอง แล้วสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตามนี้ก็คือถวายสังฆทาน เวลานี้วัดต่างๆนะครับ เมื่อคนจะถวายสังฆทานเนี่ยว่าคำถวายสังฆทานไม่เป็น แล้วทำยังไงก็ให้พระว่านำเวลานี้พระว่านำกันแล้วนะครับอิมานิมยังพันเตภัตตานิ ภัตตานิก็ไม่เอาแล้วสังฆทานานี้ซึ่งมันเบี้ยวไปหมดเลยมันเพี้ยนคำว่าสังฆทานานี้เนี่ยมันเพี้ยนนะครับ โปรดทราบว่าอย่าไปใช้ อิมานิมยังพันเตภัตตานิว่าตั้งแต่ต้นจนจบพระว่านำเป็นท่อนท่อนท่อน ในอนาคตอีกไม่นานการถวายสังฆทานจะมีคำขอสังฆทานคำขอถวายสังฆทานโยมจะเป็นคนขอ แต่ความก็เหมือนขอศีลเสร็จแล้วพระก็จะกล่าวคำถวายสังฆทานนำให้โยมเหมือนกับที่พระให้ศีลโยมรับศีล ต่อไปจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นแล้วหลายวัด นี่คืออะไรครับ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ แล้วความผิดเพี้ยนอย่างเงี้ยมันก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เนื่องจากเราไม่ได้ถ่ายทอดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะ เมื่อสมัยผมเป็นเด็กสมัยผมเป็นเณรเนี่ยใครจะถวายสังฆทานก็จะเรียกหามัคคนายกมัคคทายกมาพร้อมเลยเอ้า กล่าวพระจะไม่มาพูดอะไรเลยโยมจะเป็นคนว่าเองอิมานิมายังพันเต ภัตตานิ น่าเองหมด เวลานี้กลายเป็นว่าพระว่านำเป็นเรื่องปกติ แล้วต่อไปพระจะต้องว่านำก่อนแล้วโยมว่าตาม นี่คือความผิดเพี้ยนที่เกิดขึ้นจากการไม่ได้มีการถ่ายทอด นี่เป็นตัวอย่างเรื่องเดียวสองเรื่อง เรื่องอื่นๆทั้งหมดในวิถีชีวิตพระก็เป็นเช่นนี้ คือไม่มีการถ่ายทอดให้รู้ว่าอะไรพระเจ้าท่านบอกว่าต้องทำและอะไรที่พระเจ้าท่านบอกว่าห้ามทำนั่นคือวิถีชีวิตของพระถูกตัดโดยไม่มีการถ่ายทอดคนรุ่นใหม่ไม่รู้ว่าพระรุ่นเก่าเขาทำอะไรกันยังไง แล้วพอห่างไปสักไม่กี่รุ่นก็จะไม่รู้แล้วว่าวิถีชีวิตของพระเป็นยังไง โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้น